เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง
เร็วเร็วสิข้าหิวแล้ว ปีนแค่นั้นมันจะไปเก็บผลไม้ได้ยังไงล่ะปีนสิองค์หญิงข้าสั่งให้ปีนองค์หญิงก็ต้องปีนเพราะข้าคือผู้มีพระคุณขององค์หญิง
เราขอโทษนะกุลาแสนสวยเราจะพยายามปีนเก็บผลไม้มาให้ได้
โอ๊ยองค์หญิงทำไมถึงเขอถึงโง่ขนาดนี้เนี่ยไก่แค่ปีนเก็บผลไม้ยังทำไม่ได้เลย
เราขอโทษ กุลาแสนสวยถ้าเราเก่งแล้วฉลาดเหมือนกุลาแสนสวย เราคงเก็บผลไม้ได้แน่ๆ
กุลาแสนสวยนอกจากจะสวยแล้วอ่ะยังเก่งและฉลาดล้ำที่สุดด้วย ไก่แค่เปลี่ยนต้นไม้แค่เนี้ย ง่ายกว่าพลิกฝ่ามือซะอีก
ทำได้ไหมกุลาแสนสวย
เออได้ ข้าจะทำให้ดูเป็นบุญตา
โอ้โห กุลาแสนสวยเก่งจริงๆนั่นแหละปีนขึ้นไปมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ไม่จากผลไม้กุลาแสนสวย
แล้วนี่เป็นอะไรอีกล่ะร้องไห้ทำไม
เราคิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ป่านนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นยังไงบ้าง เสด็จแม่หายประชวรเราหรือยัง
โอ๊ยหยุดร้องไห้ได้แล้วองค์หญิง นะยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ
พี่จิตตาพี่วดีทำไมไม่มารับเรา กลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ล่ะ
นางจิตตานงบุรีพวกมันเป็นใคร
พี่จิตตาพี่วดีเป็นพระพี่เลี้ยงของเรา พี่ๆทั้งสองปกป้องเราจากโจรร้ายป่านนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
อย่างนั้นหรอกเหรอ ป่านเนี้ยคงถูกไอ้พวกโจรป่าฆ่าตายไปแล้วมั้ง
จริงเหรอกุลาแสนสวยพี่ติดตามพี่วันนี้ตายแล้วจริงๆเหรอ
โอ๊ย ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งห่วงเรื่องนั้นเลยห่วงตัวเองก่อนเถอะ ถ้าองค์หญิงไม่หยุดร้องนะข้าจะทิ้งองค์หญิงไว้ในป่าคนเดียวไม่พากลับวังด้วย
แต่แต่เราไม่ร้องแล้ว จุฬาแสนสวยแหละทิ้งเรานะ
ถ้าองค์หญิงเชื่อฟังข้าที่เป็นผู้มีพระคุณขององค์หญิงข้าก็จะไม่ทิ้งองค์หญิงเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะกุลาแสนสวย
นางกุลา
กุลา กุลาบุมเลยก็
นางกุลา แกอยู่ในผีเปรตออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
นางกุลา นางกุลา ออกมาเดี๋ยวนี้ นางกุลา
ขมุน
นางกุลา
ขมุนแม่แม่จ๋าแม่จ๋า
มีอะไรชากายพวกข้า
เออ ใกล้ใกล้จะมืดแล้วมืดมืด
แล้วยังไง
เออเออสกายว่ากลับหมู่บ้านกันก่อนดีกว่าไหมแล้วพรุ่งนี้ค่อยหาต่อ
ไม่ ถ้าไม่เจอนางกุลาข้าจะไม่กลับหมู่บ้านรู้ไว้ด้วย
ในป่ามืดมืดน่ากลัวน่ากลัว
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่านางกุลาอีกแล้วไม่รู้ล่ะถ้าไม่เจอนางกุลาข้าจะไม่กลับหมู่บ้านเด็ดขาด นางกุลา นางกุลา นางกุลาออกมาเดี๋ยวนี้
อ๋อพวกเอ็งตามหานางกุลาฮู
นางกุลา
ฮูฮูน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
องค์หญิงจะก่อไฟอีกนานไหมเนี่ย
เราพยายามอยู่กุลาแสนสวยใจเย็นๆนะจ๊ะ
โอ๊ยไก่แค่ก่อไฟนี่มันยากเย็นอะไรนักหนาถ้าเป็นข้านะไฟลุกในพริบตาเดียว
จริงเหรอกุลาแสนสวยเก่งจริงๆ
นั่นสินะ ข้า ทั้งสวยทั้งเก่ง แต่องค์หญิงนะสิทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เหมือนพวกง่อยเปี้ยเสียขาน่าสมเพช
เราช่างไม่เอาไหนจริงๆถ้าไม่ได้กุลาช่วยเราคงตายไปแล้ว
เฮ้ยอย่าร้องนะแค่สำนึกบุญคุณข้าให้มากๆแล้วก็จำไว้ให้แม่นว่าข้าคือเจ้าชีวิตของเจ้าเข้าใจไหม
เข้าใจจากกุลาแสนสวย
ดีเอาเถอะ ข้ากุลาแสนสวยเจ้าชีวิตขององค์หญิงสโหนน้อยจะส่งเคราะห์ให้องค์หญิงอีกสักครั้ง มาลุกมาเดี๋ยวข้าจะทำให้ดูว่าเขาก่อไฟกันยังไง
โอ้กุลาแสนสวยเก่งที่สุดเลย
เบื่อจะฟังคำชมขององค์หญิงสิแหละ ยิ้มอะไรอยู่ล่ะไฟติดแล้วก็ไปหาปลามาให้ข้ากินสิ ค่ำนี้ข้าต้องได้กินปลาย่างเข้าใจไหมองค์หญิง
เข้าใจจากกุลาแสนสวย โอ้โหกุลาแสนสวยเก่งจริงๆปีนต้นไม้ก็เก่งต่อไฟก็เก่งหาปลาก็เก่ง
ในหมู่บ้านข้าจับปลาเก่งไม่เป็นรองใครรู้ไว้ซะด้วยนะองค์หญิง
แต่รู้กุลาแสนสวยเก่งที่สุด กุลาแสนสวยหนาวมากไหมจ๊ะ
ตัวแปลกขนาดนี้ก็ต้องหนาวสิ องค์หญิงนี่เขอะจริงๆถามโง่ๆ องค์หญิงทำอะไรอ่ะ
เรากำลังจะหาผ้าให้กุลาเปลี่ยน
ผ้าเหรอ ขอผ้าสวยๆแบบองค์หญิงได้ไหม ข้าขอทั้งหมดเลยได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
พวกนั้นด้วยข้าชอบข้าขอได้ไหม
ได้สิจ๊ะ กุลาแสนสวยเป็นผู้มีพระคุณไม่ว่ากุลาแสนสวยต้องการอะไรเราให้ได้ทั้งนั้น
โอ๊ยทำไมมันแน่นขนาดนี้เนี่ยทำไมข้าใส่ไม่ได้เจ็บใจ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 เฮ้ย ในเมื่อข้าใส่ผ้าขององค์หญิงไม่ได้ องค์หญิงก็ไม่ควรจะมีผ้าสวยๆใส่เฮ้ย เฮ้ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกคิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่มากเหลือเกิน
เอ้า แล้วนักโศกาอะไรปานนั้น อ่ะเอาคืนไป
ทำไมอ่ะเจ้ากุลาแสนสวย
โอ๊ย ถามเคอะเคอะโง่ๆอีกแล้วก็ข้าใส่ไม่ได้นะสิ
ข้าเสียดายจริงๆ
ข้าใส่ผ้าขององค์หญิงไม่ได้ แต่ องค์หญิงใส่ผ้าของข้าได้
ทำไมต้องใส่ด้วยเหรอจ๊ะ
เฮ้ย องค์หญิงนี่ทั้งเขอะทั้งโง่จริงๆเป็นองค์หญิงภาษาอะไรเนี่ย
เราไม่รู้จริงๆ
เฮ้ย เอาเถอะข้าจะบอกให้เอาบุญที่ข้าให้องค์หญิงเปลี่ยนผ้าก็เพื่อหลอกพวกโจรที่ไล่ตามฆ่าองค์หญิง พอองค์หญิงแปลงกายพวกโจรก็จะจำองค์หญิงไม่ได้องค์หญิงก็จะรอดจากการถูกตามฆ่าเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแต่กุลาแสนสวย
ข้าจะแปลงโฉมให้องค์หญิงเอง เรียบร้อยแล้วแบบนี้พวกโจรก็จำองค์หญิงไม่ได้แหละ
ขอบใจนางกุลาแสนสวยที่ช่วยเรา
ก็ข้าเป็นผู้มีพระคุณก็ต้องช่วยอยู่แล้วองค์หญิงอย่าลืมที่รับปากกับข้าไว้
เราไม่ลืมกลับวังเมื่อไหร่เราจะบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้กุลาแสนสวยอยู่ในวังกับเรา
ดี จำให้แม่น ห้ามลืมสัญญาเด็ดขาด แล้วอีกอย่าง เจ้าต้องเรียกข้าว่า เจ้าหญิงกุลาแสนสวย
อ้าวทำไมล่ะ
เอา ก็เพื่อหลอกให้พวกโจรมาเข้าใจผิดไง
แค่แปลงกายไม่พอเหรอ
ไม่พอต้องสลับกันด้วย ตอนนี้ข้าคือเจ้าหญิงกุลาแสนสวยส่วนเจ้าเป็นคนรับใช้ของข้า
เออแต่
เอ๊ะไหนบอกจะเชื่อฟังผู้มีพระคุณไงองค์หญิงอยากรอดกับวังหรืออยากถูกพวกโจรฆ่าตายในป่าก็เลือกเอาละกัน
ได้จากกุลาหญิงกุลาแสนสวย
โอสถได้แล้วเพคะพระสนม
พระมเหสี ฝืนพระวรกายเสวยโอสถสักนิดเถอะเพคะ
ยาอะไรเลยน้องมณีการ
หม่อมฉันให้หมอหลวงปรุงโอสถขนานใหม่บำรุงพระมเหสีเพคะเสด็จพี่
ขอบใจนะ กินยาบำรุงหน่อยเถอะนะจะได้ดีขึ้น ทำไมล่ะน้องเกษณี
น้องคิดถึงสโหนน้อยเพคะ น้องเป็นห่วงลูก
พระธิดาสโหนน้อยมีความกตัญญูกตเวทียังไงต้องปลอดภัยจากพยันตรายแน่นอนเพคะ
เป็นดังที่พระสนมกล่าวหรือเปล่าท่านโหรา
เป็นดังเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ
แล้ว แล้วลูกของเราจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะท่านโหรา
ตามดวงพระชะตาของพระธิดาสโนน้อยจะต้องลำบากอยู่เจ็ดทิวาราตรีหลังจากนั้นจึงจะพบโอสถวิเศษ
ทำไมต้องเป็นสโหนน้อยเพียงผู้เดียว ใช้ทหารไปไม่ได้เหรอท่านโหรา
ตามตำนานว่าไว้ ผู้มีบุญญาธิการได้ครอบครองเรือนทอง คือเจ้าของโอสถวิเศษดังนั้นจึงต้องเป็นพระธิดาสโนน้อยเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
แต่ลูกเรายังเล็กนัก ทำไมต้องละเหเร่ร่อนเข้าไปในป่า แล้วยาวิเศษมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหน ที่ไหนในป่า ก็ไม่มีใครรู้
น้องเกษณีน้องพักผ่อนเถอะนะ
องค์เหนือหัวเพคะ ท่านอำมาตย์ชัยยะมาขอเข้าเฝ้าเพคะ
เดี๋ยวพี่มานะ มีอะไรท่านอามาตย์
โจรป่าซุ่มโจมตีขบวนของพระธิดาสนุน้อยพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ แล้ว แล้วท่านรู้ได้ไงว่าเป็นโจรป่า
สองพระพี่เลี้ยงของพระธิดาสนุน้อย หนีตายจากโจรป่ามาได้พระเจ้าค่ะ
ไปตามสองคนนั้นมาพบเราเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
มันยังไงไหนเล่ามาสิ
โจรป่าทำลายขบวนเสด็จของพระธิดาเพคะ
ใช่เพคะ พวกเราสองคนพยายามต่อสู้กับโจรป่าแล้วเพคะ
แต่ในระหว่างที่พวกเรากำลังต่อสู้พระธิดาสโนน้อยก็วิ่งหายไปเพคะ
ใช่เพคะ พวกเราสองคนพยายามตามหาตัวแล้วเพคะ
แต่พวกเราหาพระธิดาไม่พบจริงๆเพคะพวกเราพยายามแล้วจริงๆเพคะ ไม่ว่าหายังไงก็หาพระธิดาสโนน้อยไม่เจอเพคะ
ข้ารับรองว่าไม่เกินเจ็ดทิวาราตรีนี้พระมเหสีสวรรคตแน่
ตราบใดที่พระธิดาสโนน้อยยังไม่กลับสู่นครรมนิสัยแผนการของเราก็ยังไม่ล้มหรอกนะ
ไม่เกินเจ็ดทิวาเจ็ดราตรีข้าจะเด็ดหัวพระธิดาสโนน้อยจงได้
องค์รัชทายาทกับพระอนุชาทรงมีพระปรีชาสามารถเกินวัยมากเลย
มันคืออสูรร้ายที่กำลังจะทำให้นครแก้วนพรัตน์ร้อนดังเปลวเพลิงพระเจ้าค่ะ
ทำไมวิจิตรจินดาต้องมายุ่งกับเรื่องนี้ด้วยอสูรร้ายมันไปเกี่ยวอะไรกับลูกเรา
อยู่นี่เองนางน้องชั่ว
ขโมย
อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ ที่เก็บหัวใจดวงนี้ไว้รอเธอ ถึงแม้ไม่มีความหมายขอเพียงชื่นใจยามพบเจอ หลับตาลงก็เห็นหน้าเธอทุกที เหมือนคนโง่ที่รักเขาเพียงข้างเดียว ไม่มีสิทธิ์แค่คิดก็โดนกีดกัน ถูกเย้ยยันกลั่นแกล้งไม่ปราณี จะนานเท่าไรก็รอได้ใกล้ชิดเธอขอแค่นี้มอบความรักภักดีเต็มหัวใจ ทุกวันยังแอบฝันไป เออเออเออเพลอใจไม่รู้ตัว เออเออเออเขาทำร้ายทั้งตัวทั้งหัวใจ